อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่ม ในการ Download นะคะ ตอนแรกก็เปิดไปยังเพลงที่เราต้องการ Download ก่อนนะคะ อันนี้เป้เลือกที่ เพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่นะคะ ก็กดเลือกนะคะ ไปตรงเพลงเรานะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดไปนะคะที่เพลง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้ดูละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉันนะคะ
แล้วก็กดตรงที่แชร์นะคะ มันก็จะขึ้นให้ copy link แล้วก็กด copy link นะคะ
อิน มากเลยเลยอยากจะเอาเพลงประกอบละคร
เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในเว็บ SingSalon ที่เมื่อกี้เป้ส่งให้นะคะ ไปกด paste ตรงบริเวณที่ paste ยู อาร์ แอล paste เรียบร้อย แล้วก็ fetch data for this song ปุ๊บ เสร็จมันก็จะขึ้นมา นี่นะคะ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ให้ Download วิดีโอ ก็กดตรง Download วิดีโอ กด Download วิดีโอนะคะ อ่า เสร็จแล้วพอ Download วิดีโอมันก็จะลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ข้างบนไม่ต้องสนใจนะคะพี่ เพราะว่าเขาส่งไอ้นี่มา ส่งคลิปของเอ่อ Golden Song มาให้ดูสำหรับซีซั่นต่อไป อันนี้ก็รอระหว่างที่กำลังโหลดนะคะ มันก็จะขึ้นไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะได้ดูละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉันนะคะ
อันนี้ก็โหลดเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกด้านบนนะคะ ที่เป็นเครื่องหมาย ชี้ข้างบนนะคะตรงนี้นะคะ
อินมากเลยเลยอยากจะเอาเพลงประกอบละครมาร้องนะคะ
แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างกด Save to File
ไม่รู้ว่าจะเป็นวดีหรือว่าจะเป็นเกณฑ์หลงดีนะคะ ก็เลยเป็นทั้งคู่เลยนะคะ
อ่าเสร็จแล้วมันก็จะเซฟให้เรา แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ว่า
อย่าลืมฉัน
เราจะเซฟชื่ออะไร แล้วก็เซฟในไหนนะคะ
อย่าลืมหมอนะคะ
ของเป้เลือกเซฟใน iCloud Drive แล้วก็ Download นะคะ เสร็จแล้วเราก็รอให้มันโหลดให้เรียบร้อยนะคะ
รักของฉันอาจดูไม่รู้ เพราะรักของฉัน
รอให้โหลดให้เรียบร้อย อ่า เราก็ไปกดดูในไฟล์ของเรานะคะ iCloud Drive นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเซฟใน Download ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปดูตรงเซฟใน Download แล้วก็หา Download นะคะ หาไม่เจอก็ search ข้างบนก็ได้ search เลยค่ะ Download ก็พิมพ์ไป W ตืดๆ Download อ่ะขึ้นและ Download นะคะ แล้วก็จะไปเห็นใน Cloud Drive นะคะ แล้วเราก็ดูไฟล์ที่เมื่อกี้เราโหลดไปนะคะ มีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คือกรณีที่โหลดจาก iPad นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะได้ดูละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉันนะคะ
ถ้าเป็นโหลดจากในคอมก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
อินมากเลย